แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ดูดีนะ แต่ยังไงก็ดูออกว่าไม่ใช่คนในเมือง
คุณไกรสอนมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
ฉันอยากจะคุยกับเธอเรื่องดวงใจ
ผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณไกรสอนเรื่องดวงใจเหมือนกันครับ
ก่อนที่เธอจะคุยเรื่องของเธอเนี่ยฉันขอคุยเรื่องฉันก่อน
ครับ
เธอก็เห็นว่าตอนนี้หลานสาวของฉัน มีอันตรายรอบด้านมากแค่ไหน ซึ่งก็ยังโชคดีที่มีเธอคอยดูแล แล้วก็ปกป้องยายดวง แต่ฉันคงพึ่งพาเธอตลอดไปคงไม่ได้หรอก ยายดวงต้องมีใครสักคนที่รัก แล้วก็คอยดูแลปกป้องไปตลอดชีวิต ซึ่งคนคนนั้นฉันจะเป็นคนเลือกให้เอง ที่ฉันเรียกเธอมาก็จะปรึกษากับเธอเรื่องนี้แหละ เพราะเห็นว่าเธอ สนิทสนมกับยายดวงฉันก็อยากรู้ว่ายายดวงเนี่ยชอบผู้ชายประเภทไหน ซึ่งฉันมีหลานชายของเพื่อนหลายคน เผื่อว่ายายดวงจะถูกใจเข้าสักคน
ท่านหมายความว่า ท่านจะจับคู่ให้ดวงใจเหรอครับ
เธอฉลาดมาก เธอเข้าใจถูกแล้ว เธอเห็นเป็นไง
เออคือผม
เอาละ เรื่องนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะจัดการนัดบอดให้กับยายดวง โดยมีเธอเป็นคนคอยช่วย ที่ฉันจะพูดกับเธอก็มีเท่านี้แหละ แล้วเธอล่ะ เรื่องของเธอที่จะพูดกับฉัน ว่ามา
คุณปู่เรียกนายเข้าไปคุยสองคนเรื่องอะไรหรอ
อ่ะยายดวง ไปแต่งตัวได้แล้ว
จะไปไหนคะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกแต่วันนี้จะมีแขกมา
นายเป็นอะไรหรอ
BUGABOOINTER